อ่าสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระนะครับ อ่ะขออนุญาตอ่าคลิปที่แล้วผมทำอันนี้ ขุนแผน ขุนแผนหลังปกเจ็ดนะครับ ใครยังไม่ดูก็รีบย้อนไปดูสินะ <laughs> เอ่อเพราะว่าคลิปนี้จะได้ดูทั้งขุนแผนเป็นและได้ดูทั้งอ่า ปกจ้อยของหลวงปู่เป็นทั้งสองพิมพ์เลยนะครับอ่ะ วันนี้ ขออนุญาตมาชมพระหล่อนะครับ เป็นพระกริ่งชินบัญชร แล้วบอกเอ้ย ผมเคยทำพระกริ่งชินบัญชรไปแล้วตั้งหลายองค์แล้วผมมาทำอีกทำไมอ่ะ นี่มาให้ดูพระกริ่งชินบัญชรที่มีความพิเศษนะครับนี่ อ่ะเป็นพระกริ่งชินบัญชร อันนี้จะเรียกว่าเป็นพิมพ์ไหนล่ะ ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นพิมพ์นิยมได้ไหมเพราะว่าพระกริ่งจริงๆผมแบ่งเป็นทั้งหมดสามพิมพ์ที่ผมบอกอะที่ผมเคยแจ้งไงล่ะ อันนี้เป็นพิมพ์พิมพ์ที่ พิมพ์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ มันจะมีพิมพ์พิมพ์ที่เป็นกิ่งใหญ่ แล้วก็มีพิมพ์นี้ แล้วก็มีพิมพ์แต่งนะครับอ่ะองค์นี้เป็นพระกริ่งชินบัญชรนะครับ ก้นอุดผงพรายกุมารนะครับอ่ะ อ่า ให้ดูกัน เดี๋ยวแกะออกจากกรอบก่อน <laughs> พระกิ่งหลวงปู่ อาวาระเนี้ยเป็น อ่าจริงๆผมก็เห็นทางสายอีกสายหนึ่งอ่ะเขาก็ไปเล่นหานะ แต่ว่า หน้าตาหน้าตาเดียวกันเลยครับบล็อกเบิร์กเดียวเลยเหรอครับ แค่มันมีความแตกต่าง แต่ของผมอ่ะมันไม่ได้ของผมว่าเป็นพระที่ออกวัดละหารไร่นะ พระที่ออกวัดละหารไร่นะครับ อ่ะเป็นเนื้อเนื้อทองแดงอ่าเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงก้นอุดผงพรายกุมารนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยสมบูรณ์เลยนะครับ นะ เอ้ยเดี๋ยวโทษที องค์นี้สมบูรณ์มากคือสวยมากสวยทุกจุดติดทุกจุดนะครับ สวยแบบ สวยที่ที่ว่าเนี่ยเม็ดพระอ่าเม็ดเม็ดพระสงฆ์พระศกติดหมด เม็ดพระคงประคำติดหมด องค์นี้สวยสมบูรณ์ครับ ครบถ้วนเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ชมกันพระกริ่งชินบัญชรหลวงปู่ก็เนี่ยหยิบขึ้นมาดูก็ดูดูแล้วเนี่ยเนี่ยคือถ้าเกิดแบบคนที่ไม่คุ้นไม่คุ้นเนี่ยก็จะอาจจะงงๆว่าเอ๊ะดูยังไง แต่ถ้าของผมก็คือผมคุ้นตาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ จะมีพิมพ์ลักษณะเนี้ยแต่จะต้อๆจะลงแบบต้อๆสั้นๆกว่านี้หน่อยก็จะมีนะมีด้วย รู้สึกผมจะนำชมแล้วนะ อ่า เนี่ยเห็นไหม องค์เนี้ยองค์นี้จะสวยมากแต่งแต่งสวยมากแต่งแบบแต่งตาแต่งอะไรแต่งสวยเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเราจะเจอแบบมาไม่แต่งไม่ค่อยแต่งนะครับ องค์นี้ก็แต่งมีแต่งสวยสวยเลยล่ะ องค์นี้สวยเลย น่าจะเป็นพระที่เป็นพิเศษด้วยล่ะเพราะมีการ run number นะครับ แล้วก็ก้นอุดผงพราย องค์นี้ไม่มีกิ่ง นี่ไม่มีเสียงเห็นไหม อ่ะนี่มาชมกันพระกิ่ง พระกิ่งหลวงปู่อ่ะมีหลากหลาย อันนี้น่าจะวาระช่วงประมาณปี น่าจะเป็นปีสิบสองนะ น่าจะช่วงปีสิบสองปีปีสิบสองปีสิบสามนี่แหละครับ อันเนี้ย พระกิ่งหลวงปู่สร้างมาตั้งแต่วาระประมาณ ปีไหน น่าจะปีตั้งแต่ปีหนึ่งศูนย์แล้วมั้งครับจนถึงประมาณปีหนึ่งสี่เรื่องไงเนี่ยปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนี่ยครับประมาณนั้นนะครับที่แบบเป็นของวัดอะนะของวัดสร้างอะไรเนี่ยนะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นก็คือผมผมไม่ได้ผมไม่ได้สะสมนะผมจะสะสมที่เป็นแบบเหรียญผมก็เก็บบล็อกวัดพระกิ่งผมก็จะเก็บพระกิ่งของวัดหรือไม่ก็วัดอื่นที่ออกวัดอย่างเงี้ยบ่อวินวัดเยลาวัดไผ่ล้อมอะไรประมาณเนี้ยคือผมก็จะเก็บประมาณนั้นอะแต่ถ้าเป็นช่วงแบบ อ่าที่ว่าผมจะไม่เก็บนะครับไม่เก็บ อ่ะอันนี้มาดูกันนี่พระกิ่งหลวงปู่จำไว้เลยโง่เฮงอ่ะหยิบมาปุ๊บโง่เฮงดีพระกิ่งอ่ะจมูกโตๆอะไรเงี้ยแล้วพระจะล่ำๆอ่ะสังเกตดูพระจะล่ำนะครับเนี่ยไม่แฟบ ไม่แฟบไม่ไม่แฟบไม่หนาเกินไปอะไรเงี้ยคือจะต้องสมส่วนแล้วมีความสมบูรณ์และสวยงามมากนะครับพระหลวงปู่จะสวยนะครับและที่สำคัญเอกลักษณ์ก็คือนี่ผิวพรรณหรือว่ากระแสโลหะอันนี้คุ้นตามากเลยนะครับ เนี่ยองค์นี้จะแก่ออกไปทางออกไปทางอมอมแบบอมเหลืองๆซะหน่อยนะครับบางองค์ก็จะออกแดงอะไรเงี้ยครับ เนี่ยแต่องค์นี้เป็นพิมพ์จะเรียกว่าไงเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์นิยมได้ไหมเป็นพิมพ์นิยมเพราะว่าจะมีพิมพ์ที่เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ใหญ่ บางคนว่างงเอ๊ะมันแยกยังไงวะพระกิ่งชินบัญชรมองดูก็เหมือนกันมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ที่ผมแขวน ผมแขวนอยู่เป็นพิมพ์ เอ่อเป็นพิมพ์กิ่งใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยที่ผมแขวนอยู่จะเป็นพิมพ์กิ่งใหญ่นี่ เห็นไหมสององค์นี้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยล่ะหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ให้ดูก่อนเนี่ยที่ผมแขวนอยู่นะนี่ผมแขวนอยู่จะเป็นกิ่งใหญ่เห็นไหม เห็นไหมจะไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดประคงเม็ดประคำก็ไม่เหมือนกัน หน้าตาก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมกิ่งใหญ่จะ กิ่งใหญ่เขาจะก็คือกิ่งใหญ่จริงเลย เห็นไหมครับ เนี่ยหูเหอก็ไม่เหมือนกันนะ ผมลองไปย้อนย้อนดูแล้วกันผมทำไว้ละกิ่งใหญ่อะกิ่งใหญ่กิ่งชินบัญชรที่เป็นกิ่งใหญ่อะนะครับ เนี่ยเห็นปะเม็ดเม็ดประคงเม็ดประคำก็ไม่เหมือนกัน นะครับ อันเนี้ยพิมพ์นิยมเขาจะดูแบบต้อๆลงมาหน่อยแต่กิ่งใหญ่เขาจะดูแบบสวยแล้วก็กิ่งใหญ่เขาจะมีตำหนิอะไรต่างๆอย่างเช่นรอยแตกในบล็อกอะไรต่างๆเงี้ยครับ นึกออกไหมครับ เนี่ย เนี่ยผมแขวนของผมอยู่นะทีแรกอะแดงแป๊ดเลยแขวนไปแขวนมาก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ขึ้นสนิมขึ้นอะไรอยู่ในกรอบเขาทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยที่ผมใช้อยู่ก็แค่ชุดนี้แล้วก็จะมีนี่รูปเหมือนรูปเหมือนหลวงปู่เนี่ยที่ผมแขวนอยู่ ครับแค่นี้เองอ่ะอันนี้มาชมนี่กิ่งก้นผงพลายนะครับ ดูกันนี่ นี่หยิบขึ้นมาปุ๊บดูเลยดูลักษณะเนี่ยดูลักษณะก่อนดูลักษณะความคมชัดของแม่พิมพ์ นะครับดูเลยความคมชัดของแม่พิมพ์โดยเฉพาะเม็ดพระศกเนี่ยดูดีๆนะครับเม็ดพระศกเนี่ยจะอย่างเงี้ย คืออาจจะมีเบอร์บ้างอาจจะมีไม่ชัดบ้างเพราะเป็นลักษณะของพระหล่อนะครับแต่ก็เขาก็ไม่ได้หล่อแบบโบราณนะเขาหล่อแบบหล่อสมัยใหม่ละของหลวงปู่เนี่ยนะครับต้องดูแล้วผิวพรรณเป็นแบบไหนบางองค์ที่ผมเห็นพบเจอน้อยที่สุดก็คือลักษณะผิวแบบผิวมะระนะเป็นผิวมะระจะเจอน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงี้ยสวยๆเลยนะครับนี่ เห็นไหมหยิบมาปุ๊บเนี่ยผมดูแล้วผมดูจริงๆอ่ะผมไม่ส่องก็ได้นะเนี่ยผมหยิบมาปุ๊บผมก็จำได้ละเนี่ยผมดูเอียงดูโค้ดดูตัวหนังสือนี่ก็เหมือนกัน ตัวหนังสือนี่ก็ใช่นะก็คือตีว่าเป็นโค้ดเหมือนกันนะอย่างเลขหกเนี่ย เห็นไหม เลขต่างๆเนี่ยผมจำได้แม่นเลยเลขเก้าเลขหกเลขอะไรเนี่ยผมดูแม่นเลย อ่าเนี่ยหน้าหลงหน้าเห็นไหมครับเนี่ยจมูกจะโตๆโหงวเฮ้งดีๆอ่ะแล้วจะคมชัดนะครับมีความชัด เห็นไหมโหงวเฮ้งดีๆเลย เนี่ยแล้วพิมพ์เนี่ยเขาแต่งแล้วเขามีแต่งมาหน่อยเห็นไหมคิ้วเนี่ยคิ้วมานี่เลยยาวมานี่เลยเห็นไหมครับบางพิมพ์นี่ไม่แต่งอ่ะคิ้วเขาจะจะหลดอยู่แค่ประมาณเนี้ยหัวหัวหัวตาเนี่ยไอเนี้ยเขาแต่งมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยตาเตอแต่งเลยแต่บางพิมพ์เนี่ยเขาแต่งตาสองชั้นเลยนะนี่เขามีตาสองชั้นด้วยนะบางพิมพ์นะต้องดูอ่ะ นะครับนี่จมูกเนี่ยปากเนี่ยสำคัญเลยดูแก้มดีๆแก้มจะยิ้มน่ารักดีเนี่ยน่ารักมากผมมีอยู่องค์นึงเป็นเนื้อมะระเนี่ยหรือเปล่าวะใช่วะหรือผมขายไปแล้ววะองค์นั้นผมจำไม่ได้เนี่ยที่แก้มเนี่ยจะมีจะมีจุดจะมีจุดจุดสองอันอยู่ในร่องนี้พอดีเลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ผมหรือว่าผมขายใครไปไม่รู้ผมจำไม่ได้องค์นั้นน่ะแจ๋วดีเพราะว่าจะมีอย่างเงี้ยมีจุดจุดตรงเนี้ยสองจุดเหมือน เหมือนผมอะอาชีพผมก็แบบมีเจาะร่างกงเจาะร่างกายอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบหลวงพ่อท่านเนี้ยเจาะจิวที่แก้มอะไรประมาณนี้องค์นั้นน่ารักดีชอบนะครับ นี่แล้วองค์เนี้ยมีรอยหลุมอยู่กลางหน้าผากเห็นไหม นี่แหละผมถึงผมถึงเก็บไว้ไงครับ <laughs> เพราะเนี่ยอย่างพวกเนี้ยมันจะไม่มีอ่ะมันจะไม่มีในพิมพ์ไงแต่เนี้ยมันเป็นแบบรอยเดือดรอยหายแล้วมันอยู่ตรงกลางพอดีครับเนี่ย นะอันนี้เม็ดพระศกก็ดูเลยเม็ดพระศกจะกลมๆเนี่ยกลมๆเห็นไหมกลมๆชัดๆเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยเม็ดพระศกดูดีนะองค์ที่เขาทำเก๊เขาจะทำตรงเนี้ย มันจะไม่เหมือนงานแบบงานแบบห่วยๆอ่ะมันจะไม่เหมือนเนี่ย เห็นไหมครับเขาจะชาร์จเนี่ยในพิมพ์เนี่ยเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย จดจำดูแล้วกันนะครับ เนี่ยจะคมชัดลึกไปหมดเลยเนี่ยหูอ่ะหูเหออะไรต่างๆเห็นไหมครับเนี่ย นะดูคมชัดเนี่ยหูสองข้างเห็นไหมแต่พิมพ์เนี้ยหูเขาจะติดแล้วมีตะเข็บแบบนี้แหละลงไปแบบนี้แหละเนี่ยแบบนี้เลยพิมพ์นี้นะ เห็นไหมครับแล้วดูเนี่ยเหมือนกับว่าพระเนี่ยเขาจะเขาจะเอียงเอียงแบบจะเอียงเอียงหน่อยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยจะแบบ ฝั่งนี้จะดูสมส่วนหน่อยแต่ฝั่งเนี้ยจะดูแบบเอียงเอียงนิดนึงอ่ะครับ อธิบายไม่ถูกเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมถอยออกไป เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคือถ้าเรามองอ่ะเหมือนเหมือนพระท่านแบบท่านท่านไม่ได้หันหน้าตรงอ่ะนึกออกปะเนี่ยเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนพระท่านจะหันหันมาเอียงเอียงหน่อยอ่ะ เนี่ยหันหน้าเอียงเอียงหน่อยอ่ะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะผมผมเพียงเรียงลำดับไม่ถูกอ่ะนึกออกไหมครับ คือเหมือนเหมือนเนี่ยจะเอียงเอียงนิดนึงแล้วกันเอาว่าดูอย่างเงี้ยเนี่ยท่านจะเหมือนเอียงเอียงฝั่งเนี้ยนิดนึงนะครับนะ อ่า เม็ดพระศกสำคัญ สิ่งต่างๆสำคัญนี่โดยด้านหลังเนี่ยอย่างองค์ที่ผมแขวนน่ะตรงนี้ไม่ติด ไม่ใช่ไม่ติดมันเป็นรอยเหมือนรอยอ่ะเนี่ย แป๊บนึงแต่เป็นคนละพิมพ์นะที่ผมแขวนน่ะแต่ผมผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้แคร์เรื่องนั้นอยู่แล้วเพราะว่าผมรู้ว่าแท้แค่นั้นเอง เนี่ยด้านหลังเห็นไหม นี่นี่นี่เนี่ยอ๋อโดนตะไบโดนตะไบเนี่ยโดนตะไบ เห็นไหมโดนตะไบเก็บเนี่ย เห็นไหมดูดิเม็ดพระศกอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะชัดส่วนใหญ่เขาจะชัดเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมองค์ที่ผมแขวนนะไม่ค่อยสวยคือไม่ค่อยสวยแต่ผมชอบ คือเป็นพระกิ่งองค์แรกในชีวิตผมไงผมก็เลยแขวนแค่นั้นเองเหตุผลมีแค่นั้นเองสวยไม่สวยผมไม่ได้สนใจ แต่ผมได้มาก็คือผมได้พระกิ่งองค์ที่ผมแขวนนะคือผมได้มาองค์แรกในชีวิตผมผมก็เลยแขวนเลย นะครับ เนี่ยอย่างองค์นี้สวยกว่าสวยกว่าเยอะเลยในบรรดาพิมพ์นิยมนะครับอ่าแล้วเนี้ยคอแกก็จะเป็นประมาณเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยคอเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคอจะหนาๆนะครับหนาๆนะครับนี่แล้วตรงนี้ มันเอาเป็นตำหนิก็ไม่ได้หรอกบางองค์เขาแต่งอ่ะพอเขาแต่งตรงนี้มันจะไม่มีนะแล้วแต่เลยต้องดูอ่ะดูลักษณะ นี่แล้วก็เม็ดประคำเนี่ยไหมครับเนี่ยเม็ดเม็ดจะชัดไม่ชัดก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าบางองค์เขาก็ไม่ชัดโดยเฉพาะบริเวณเนี้ย นะครับไม่แปลกนะครับ เนี่ยรอยพวกรอยเดือดรอยเกินอะไรเงี้ยมีมีอยู่แล้ว มีแทบทุกองค์เลยแหละ พวกรอยเดือดเดือดเกินเกินเนี่ยครับเนี่ยเม็ดนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยประมาณนี้แหละผมไม่อยากจะบอกเรื่องตำหนิเนี่ยเม็ดดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูลักษณะพระ เนี่ยเท้าเธอเขาต้องติดติดดีเลยพระหลวงปู่ผมไม่ค่อยเจอเบอร์ถ้าจะเจอก็เป็นแบบผิวมะระแต่ที่ว่าเจอผิวมะระหายากนะ ผมยังมีแค่องค์เดียวเองผิวมะระ เห็นไหมครับเนี่ยพลิ้วสวยเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ยติดเป็นเส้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 นเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหเข่ามีมิติต่างๆเนี่ยเป็ดตรงเนี้ยติดชาร์จระวังนะเก๊เก๊ดีเก๊ดีพอสมควรเลยนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไหมเนี่ยลึกชัดคมเห็นไหมเนี่ยดูเอียงดูเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยลึกชัดคมเป็นร่องเลยเนี่ยแล้วสวยเห็นไหม สวยเนี่ยแม่มีเม็ดเดือด เห็นไหมครับ นี่แล้วตะเข็บเนี่ยตะเข็บเนี่ยตะเข็บจะต้องคมคมนะตะเข็บคมคมเนี่ยเนี่ย เห็นไหมตะเข็บคมคมเห็นไหมครับ เนี่ย ตะเข็บคมคมแต่ส่วนใหญ่เขาจะเก็บตะเข็บเนี่ยเขาจะเก็บดีแบบนี้แหละครับไม่มีแบบเป็นปิ้นปิ้นอะไรเงี้ยไม่มีแบบเป็นสลากปิ้นปิ้นอะไรไม่มีบางองค์ก็มีรอยแตกลั่นลานในองค์ก็ไม่แปลกนะเป็นสลากมีมีผมก็ยังมีเลย นะครับ นี่ด้านหลังเห็นไหมคอล่ำๆเห็นไหมครับนี่เม็ดเม็ดชัด เม็ดชัดเห็นไหม เม็ดชัดเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนี่โค้ดนะในเม็ดงานี่องค์นี้ชัดองค์นี้สวยมากสวยสมบูรณ์แบบแบบสวย perfect เลยอะโค้ดเคิร์ดชัดหมดเลยบางองค์โค้ดก็ไม่ชัด บางองค์เขาตอกมาไม่ชัดก็มีไม่แปลกนะครับไม่แปลกเลยเนี่ย เห็นไหมแต่โค้ดมันต้องเป็นโค้ดตอกมานะโค้ดเป็นโค้ดตอกแล้วมันจะมีโค้ดทันโค้ดไม่ทันอ่ะแล้วแต่วาระ เห็นไหม เนี่ย จำให้แม่นนะครับ ไม่ยากหรอกพระหลวงปู่นี่แล้วนี่ตรงนี้เนี่ยเขา run number เป็นตอกเหมือนกันนี่เนี่ยตัวหกอะไรเงี้ยเลขเนี่ยเลขเลขแท้เป็นแบบนี้ครับจำไว้เลยเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ย เนี่ยจำให้แม่นเลย องค์นี้เป็นสี่หกเจ็ดหวยจะออกก็วะ <laughs> เอาเว้ยสี่หกเจ็ดนะครับองค์เนี้ยเบอร์เบอร์ run number เป็นองค์ที่สี่ร้อยหกสิบเจ็ดผมไม่แน่ใจว่าการจัดสร้างเท่าไหร่ไม่รู้ว่าที่เป็นวาระที่ว่าจัดสร้างอะไร สองพัน องค์อะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะแต่ผมพอจะรู้อยู่ว่าผมได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าเฮ้ยพระกิ่งฝังอุดผงเนี่ยน่าจะเป็นวาระช่วงประมาณปีหนึ่งสองหนึ่งสามประมาณนั้นนะครับ มีออกนอกวัดด้วยนะพระกิ่งอุดผงเนี่ยแล้วเขาก็ไปเล่นกันหูแพงหูดับตับไหม้เลยนะครับ เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วก็ลักษณะก็คือแบบเนี้ยก็คือเอาพระกิ่งจากที่วัดเนี่ยแหละครับไปแล้วก็เอาไป ไปไปสร้างโค้ดพิเศษที่แบบ คือไงอะ รู้สึกจะเอาไปประมาณเท่าไหร่อะ สองร้อยองค์หรือไงเนี่ยแล้วเอาไป เอาไปตอกเอาไปอะไรเงี้ยครับแล้วไปออกที่วัดวัดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับนั่นแหละ ซึ่งจริงก็หน้าตาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับนี่เลยเนี่ยเนี่ยหน้าตาอะไรถออะไรอะผิวพรรณอะไรต่างๆเนี่ยนะผมก็ไม่แปลกแปลกใจว่าทำไมแบบหยิบยกแค่นั้นมาเล่นวะและของที่วัดเองก็ไม่หยิบยกมานะ เออแปลกนะผมว่าแปลกนะอ่ะนี่ส่วนด้านล่างก็เป็นผงครับเป็นผงแล้วล่ะครับผงที่มาทำพระนั่นแหละครับแล้วเขามาอุดอุดเสร็จแล้วก็ทาบอลครับ เห็นไหมเนี่ยจะมีพวกเลอะๆหน่อยเห็นไหมแล้วก็จะเขียวๆเนี่ยสไตล์เลย เพราะพระหลวงปู่เนี่ยจะผสมพวกขี้ผึ้งผสมน้ำมันอะไรเงี้ยครับน้ำมันว่านเนี่ยแล้วก็จะลงบององบอลองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากสมบูรณ์แทบนี้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโค้ดก็ติดเต็มเนี่ยโค้ดติดเต็มตัวเลขตอกติดเต็มนะครับเนี่ย สวยสมบูรณ์มาก แล้วก็ความคมชัดสมบูรณ์เนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์มากความสวยเม็ดพระศกติดหมดหูเหอติดหมดนะครับเนี่ย ไม่มีแบบไม่มีบางองค์บางองค์เขาจะแบบเบี้ยวๆหน่อยก็มีนะครับแต่ว่าต้องดูลักษณะนะครับแล้วภาพนี้ลักษณะดีจริงๆเนี่ยผมถึงเก็บไว้นะครับเมื่อก่อนผมมีหลายองค์นะแบบเนี้ยผมมีหลายองค์เนี่ย เนี่ยผมก็จะเลือกไว้อะเลือกเก็บไว้นะครับแล้วก็เอามาให้ดูเนี่ย เนี่ยแขวนไปเลยครับเจอแบบเนี้ยถ้าแบบเนื้อหาแบบผมเนี่ยแขวนเลยพระแท้ดูง่ายพระกิ่งอะ โอ้พระกิ่งหลวงปู่ผมเห็นเขาขายกันองค์เป็นหูยแพงชิบหายเลย <laughs> เนอะก็แปลกใจเนี่ยมาทีผมแบ่งผมแบ่งพระกิ่งผมแบ่งอะไรวะ ผมก็แบ่งนะมีคนมาแบ่งผมเรื่อยนะพักหลังๆเนี่ยพระกิ่งผมเริ่มจะไม่มีนะเมื่อก่อนผมมีพระกิ่งตั้ง อุ้ย ยี่สิบกว่าองค์มั้งตอนนี้ผมเหลือพระกิ่ง น่าจะไม่ถึงสิบองค์แล้วนะตอนนี้นะ น่าจะไม่ถึงสิบองค์แล้วครับตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะจริงๆมันมีคนมาแบ่งเรื่อยๆอ่ะ แล้วอีกอย่างผม ไม่รู้สิผมขายถูกหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน สงสัยผมจะขายถูกไปว่ะ <laughs> อ่ะอันเนี้ยผมหยิบมาให้ชมกันว่าเนี่ยพระกิ่งอุดผงพายนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยเจอละไม่ไม่เจอเลยไม่เจอเลยนะครับ เนี่ยเป็นวาระเดียวกับพวกเนี่ยครับพวกพวกพวกเนื้อเทียนนะครับเนื้อเทียนชัย เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวหยิบให้ดูวาระนี่ขโมยถุงของคุณอาก่อนคุณอาเขามาขอแบ่งผมองค์หนึ่งเนื้อเทียนชัย นี่ เนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยพิมพ์เดียวกันเปล่าวะเดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ พิมพ์เดียวกันเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อน <laughs> อ่าเนี่ย เนี่ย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 อ่าเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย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 เทียนเนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยพิมพ์เดียวกันเลย เห็นไหมครับอันนี้เขาไปเอาหุ่นอย่างนี้แหละเขาก็จะทำเป็นหุ่นเทียนแบบนี้แหละครับแล้วเขาไปกดเนี่ยอุดผงเนี่ยวาระเดียวกันเหรอครับชุดเนี้ยถ้าวาระนี้ก็ประมาณปีอันนี้ปีหนึ่งสองเลยแหละอันนี้ปีสองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ยนี่ก็เหมือนกันวาระเดียวกันนะครับ น่าจะวาระเดียวกันนะครับนี่แต่นี่กรรมการนะครับอันนี้กรรมการเนี่ยส่วนใหญ่ก้นอุดผงเนี่ยจะเป็นพระพิเศษอยู่แล้วครับเป็นแบบเป็นวาระพิเศษพิเศษนี่ก็เหมือนกันเนื้อเทียนนี่หายากนะ หายากนะปัจจุบันนี้ผมเหลือองค์เดียวนะ <laughs> ผมเหลืออยู่องค์เดียวแล้วมั้งหรือเปล่าผมจำไม่ได้ว่ะต้องลื้อๆดู เนี่ย พอดีมีพี่ท่านหนึ่งอ่ะวันนั้นสุขสะดวกเขาก็ขอแบ่งไปแล้วก็ให้เขาให้แกไปผมก็อยากให้แกได้แหละคือจะมีพี่ที่เขาแบ่งหลวงปู่ทิมผมประจำประจำอยู่หลายท่านอ่ะมีอยู่ ห้าหกท่านนั่นแหละผมก็อยากให้คนที่ที่เขาแบบ ที่เขาแบบ ขาประจำอ่ะผมก็อยากได้ให้ได้ไปอยู่กับคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ก็พอดีอ่ะตามเป้าตามเป้าหมาย <laughs> ก็ได้ไปอยู่กับคนที่เขาอ่าแบบประจำประจำผมอย่างน้อยผมก็รู้ว่าพระองค์นั้นอยู่กับใครนึกออกไหมครับนะพอดีแกก็มาแกคุณอาแกก็ไม่ทันนะครับผมก็เลยแบ่งองค์นี้ให้ซึ่งองค์นี้เป็นพิเศษองค์นี้พิเศษยังไงก็คือนี่ให้ดูองค์นี้จะมีโค้ด เห็นไหมจะมีโค้ดสามเนี่ยโค้ดสามหนึ่งตัว นี่แล้วก็มีสองตัวสามตัวสี่ตัวเห็นไหมครับแล้วมีณในเม็ดงาเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเทียนนะครับ แต่ความสวยจะหย่อนหย่อนองค์ที่ผมไปแบ่งสุขสะดวกซะหน่อยพี่คนนั้นก็ลงไปใต้เหมือนกันนะองค์นั้นนะองค์นั้นก็ลงไปใต้องค์นี้ก็จะลงไปใต้เหมือนกันนะครับสรุปไปอยู่ใต้ทั้งสององค์เลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับแต่เนื้อเทียนชัยเนี่ยผมก็อยากได้อีกนะถ้าเจอเนี่ยผมก็จะว่าจะเก็บอีกนะแต่มันไม่ค่อยเจอเนี่ยมันไม่ค่อยเจอ เจอยากแล้วเวลาแต่มันก็ไม่ดีอยู่อย่างนะเนื้อเทียนชัยอ่ะเวลาไปเลี่ยมอ่ะไปจับขอบทองนะแล้วมันชอบเลี่ยมแบบ เวลามันนั่นอ่ะมันจะจิกเข้าเนื้อเนี่ยผมผมนั่นนะผมเห็นหลายองค์แล้วจิกเข้าเนื้อแล้วผมไม่ชอบเลย นึกออกไหมครับ เนี่ยพอไปเลี่ยมแล้วเนื้อชอบเสียเวลาไปเลี่ยมเข้าตลับแบบตลับทองอ่ะไปเลี่ยมเข้ากันน้ำอ่ะ ยกเว้นว่าช่างได้ตัดแบบพอดีจริงๆนะครับแล้วเขาก็จะหยอดติดกาวหน่อยอันนั้นนะโอเคแต่บางองค์อ่ะบางคนแม่งไม่รู้อ่ะบอกไปแม่งลนแม่งลนพระละลายเลยอ่ะผมนึก เจ็บใจ <laughs> อ่ะ นี่พระกิ่งชินบัญชรนะครับอ่าก้นอุดเทียงชัยนะครับหมายเลข อ่าสี่หกเจ็ดนะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับก็ พระกิ่งพระหลวงปู่ไม่ได้สร้างให้เศรษฐีแขวนอย่างเดียวนะครับท่านสร้างไว้สำหรับทุกคนนะครับคือมีน้อยก็ซื้อพระหย่อนสวยสักหน่อยหรือ option น้อยหน่อยแต่ถ้ามีมากศรัทธามากก็ซื้อ option มากหน่อยซื้อพระที่พิเศษขึ้นไปนะครับไม่แปลกนะครับพุทธคุณไม่ต่างกันนะครับ นึกออกไหมครับประมาณนั้นแค่นั้นเองอย่างพระกิ่งเนี่ยก็จะมีแบบธรรมดากับพระกิ่งที่แบบเนื้อเงินเนื้อ อะไรก้นเงินก้นทองคำก้นอะไรต่ออะไรเงี้ยก็คือ พุทธคุณเหมือนกันครับแต่แค่ว่า เรามีเรามีตังน้อยหน่อยเราก็ซื้อแบบแบบเอาพุทธคุณนะครับซื้อแบบแขวนได้เหมือนกันนะครับแล้วเรามีตังมากขึ้นเราอะไรมากขึ้นเราก็ หา option ที่มันสูงขึ้นอะไรเงี้ยครับไม่แปลกเลยนะครับมีความหลากหลายมากพระหลวงปู่นะ ลองดูลองศึกษาละกันแล้วผมก็บอกหลายคนหลายครั้งแล้วว่าพระหลวงปู่เนี่ยของจริงลองไปแขวนลองไปใช้ดูนะครับบางคนนี่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ <laughs> ยังตัดสินใจไม่ได้เราเปิดใจไม่ได้กลัวแขวนพระหลวงปู่แล้วแบบเพื่อนไม่คบอะไรเงี้ยไม่เท่อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าพระหลวงปู่อ่ะแบบคือปัจจุบันเนี้ยอย่างที่เขานิยมนิยมกันมันจะเป็นแบบมันแพงหูดับตับไหม้ไปเลยนะแต่อย่างลักษณะนี้ไม่กล้าแขวนเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านละกันนะครับเปิดใจให้กว้างหน่อยครับมันมีอยู่จริงครับพระชุดนี้และนี่ก็เป็นพระแท้ด้วยนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็มีกันหมดแหละครับเขาก็มีลักษณะแบบพระที่ผมมาโชว์แหละเพราะว่าผมก็ได้พระมาจากลังแถวนั้นอยู่แล้วครับนะครับผมยังมั่นใจมากอะเพราะผมได้พระจากลังใหญ่ด้วยซ้ำนะครับลังใหญ่ไม่แพ้ใครนะครับพระบูชาใหญ่ๆผมก็มีใต้ฐานก็จะมีพระบูชาหลากหลายผมก็ศึกษาแต่ก้นก้นที่เขาฝังไว้ในพระบูชานั่นแหละครับนะ ประมาณนั้น โอเค คลิปนี้เนื้อหามันดีก็แชร์ให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับ แชร์ไปเยอะๆนะครับ คนจะได้ติดตามเยอะๆ อยากให้มีคนดูเยอะๆ ยอดวิวเยอะๆ ผมจะได้แบบ เออ ได้แบบกำลังใจบ้าง ได้ ได้สตุ้งสตังค์จากยอดวิวเอามาแบบ เป็นค่าขนมบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราก็ทำให้ดู <laughs> ฟรีเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะเนาะ ประมาณนั้น ส่วนในเรื่องของ เอ่อ แบ่งบูชาอะไรต่างๆอะ โทรถามได้ครับ สนใจข้องใจตรงไหนจุดไหนโทรถามครับ คุยกันครับ ไม่มีปัญหา อะไรแบ่งได้ก็แบ่ง อะไรแบ่งไม่ได้ก็ไม่แบ่ง เท่านั้นเอง เพราะผมก็ไม่ได้แบบตั้งป้อมขายเป็นเรื่องเป็นราวหรอก บางอย่างผมมีเยอะผมก็แบ่ง บางอย่างผมมีน้อยผมยังหวงอยู่ ก็ต้อง ก็ต้องคุยกันไปนะครับ ค่อยๆจีบ ค่อยๆตะล่อมกันไป มีชั้นเชิงกันหน่อยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อ่ะ เนื้อหามันดีแชร์เพื่อนๆดูบ้าง กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ ผมอัพคลิปไม่เป็นเวลานะครับ เวลามีโฆษณาเด้งมาก็ทนทนดูกันนิดนึงนะครับ อ่ะ คลิปนี้ แยกย้ายครับ สวัสดีครับ